สวัสดีครับ อัปเดตการทำงานวันที่ 7 เดือน 7 นะครับผมคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้อัปโหลด YouTube นะครับก็ให้คนดูคลิปนี้นะครับก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องก่อนแล้วค่อยดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันค้างหรือว่ามันกระตุกนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับผมพอดีว่านะครับมีเคสต่อเนื่องนะครับเรื่องของประกันภัยโรงงานนะครับผมก็ต่อกับผมมาหลายปีแล้วนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าอย่างที่ทราบนะครับช่วงนี้นะครับบริษัทประกันภัยนะครับก็ต้องมีเรื่องของความมั่นคงเปลี่ยนแปลงไปนะครับทางโบรกเกอร์ก็เลยบอกว่าให้มีการเปลี่ยนบริษัทดีกว่านะครับผมอันนี้ผมก็เลยทำตารางให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับคือบริษัท1กับบริษัท2นะครับสังเกตได้นะครับบริษัท1นะครับผมจะมีเรื่องของเลือกเบี้ยประกันรายปีแล้วก็ราย3ปีได้นะครับรายปี 14,000 ราย3ปี 36,000 ก็ตกแล้วปีละ 12,000 บาทนะครับความคุ้มครองมีตั้งแต่เรื่องของการสิ่งปลูกสร้างนะครับเครื่องจักรเครนแล้วก็สต็อกสินค้านะรวมกันแล้ว8ล้านนะครับผมแล้วก็ option อื่นๆก็คือพวกไฟไหม้ฟ้าผ่าต่างๆนะครับที่เป็น main หลักนะครับผมแต่ของบริษัท2นะครับสีเขียวนะครับ 14,000 บาทเป็นรายปีเหมือนกันครับแต่ไม่มีราย3ปีนะครับผมความคุ้มครองเท่ากันคือ8ล้านบาทนะครับผมแต่ว่ามี option มากกว่าคือมีของประกันภัยน้ำนะครับประกันเรื่องของท่าอากาศยานคือมี option อื่นๆเพิ่มนะครับผมลูกค้าก็เลยถามว่าเอาบริษัท1หรือบริษัท2ดีละต้านะครับผมบอกว่าลูกค้าครับถ้าเน้นถูกนะครับผมก็เอาบริษัท1ครับเพราะว่ามีราย3ปีนะครับผมแต่ถ้าเน้นว่าเป็นรายปีนะครับผมก็เอาบริษัท2ดีกว่านะครับเพราะเบี้ยประกัน 14,000 กว่าบาทนะครับเท่ากันนะครับแล้วมี option เพิ่มนะครับลูกค้าตัดสินใจทำบริษัท2มานะครับผมถ้าใครสนใจยังไงนะครับเรื่องของประกันโรงงานหรือประกันบ้านนะครับติดต่อผมได้หรือว่าติดต่อน้องรถได้นะครับ อันนี้ครับช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีลูกค้านะครับก็พูดถึงเรื่องของการนำเสนอประกันบำนาญบ้างนะครับอยากจะวางแผนประกันบำนาญบ้างนะครับเริ่มทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมให้ลูกค้านะครับ เปรียบเทียบทั้งหมด4แบบประกันด้วยกันนะครับผมสังเกตได้เป็นคอลัมน์สีเหลืองสีเทาสีฟ้าสีเขียวนะครับผมสีเหลืองคือออม10ปีนะครับสีเทาคือออมถึงอายุ55นะครับสีฟ้าคือออมถึงอายุ60สีเขียวคือออมถึงอายุ65นะครับผมที่ผมให้ลูกค้าเลือกแบบนี้เพราะว่านะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้าอยากให้ลูกค้ามีการวางแผนว่าให้เงินออกมาในแต่ละช่วงนะครับแล้วก็มีการลดหย่อนภาษีได้นานๆนะครับผมไม่อยากให้แบบทั้ง 100% ที่ทำบำนาญนะครับทำเป็นอันเดียวทั้งหมดนะครับอาจจะทำออก60ล็อตนึงออก65อีกล็อตหนึ่งก็ได้นะครับผมนะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนะครับผมทางแนวนอนนะครับก็คือในเรื่องของสีเขียวเรื่องของการออมในแต่ละปีนะครับผมรวมเงินออมแล้วก็ทุนประกันนะครับผมฝั่งซ้ายสีม่วงนะครับคือช่วงอายุที่รับบำนาญนะครับผมแล้วก็ปีที่เวนคืนสมมุติว่าเกษียณ60ใช่ไหมครับถ้าเวนคืนอายุ60นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับผมแต่เรื่องภาษีเราต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนสีแดงนะครับฝั่งซ้ายเรื่องของช่วงที่หลังรับบำนาญไปแล้วนะครับผมว่าแต่ละปีนะครับได้รับบำนาญกี่ปีจนถึงอายุเท่าไหร่ตลอดสัญญาเท่าไหร่หรือยังไงผมมาใส่ให้ทีหนึ่งละกันนะครับ ก็อันนี้เป็นที่กล่าวถึงกันมากนะครับผมเรื่องของโปรโมชั่น80ปีของบริษัทนะครับผมแล้วก็ที่คนสนใจคือเรื่องของคอนเสิร์ตก้องนะครับผมรายละเอียดนะครับลองอ่านดูได้นะครับแล้วก็หรือถามทางน้องรถได้นะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วส่งไปในกลุ่ม LINE แล้วนะครับผมก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันเสาร์นี้นะครับผมมีเรื่องของนะครับผมตัวแทนมาตรฐานนะครับผมน้องวรวรรณนะครับผมทีมงานเรานะครับก็ไปเรียน1คนนะครับใครสนใจไปเรียนเพิ่มได้นะครับผมนี่เป็นการเปิดใจคนใหม่ครับ ผ่านซูมนะครับผมแค่ครึ่งวันบ่ายเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนะครับผมกุญแจแห่งความสำเร็จนะครับผมทำมาตั้งแต่ทำเรื่องของโควิดมานะครับทำเรื่องของสตาร์ทอัพมาทำซูมมานะครับได้ใจความหลักๆคือ3ข้อด้วยกันนะครับคือเรื่องของสนใจเรื่องการเงินนะครับผมชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็ชอบพัฒนาตัวเองนะครับคำถามนะครับรู้ไหมครับว่าข้อไหนสำคัญที่สุดในช่วงยุคโควิดนะครับยุคนี้นะครับผมก็ผมได้ทำมาปีแล้วพิสูจน์มาแล้วครับก็ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับก็ลองทุกคนลองนึกภาพดูนะครับถ้าเกิดว่าเราสนใจเรื่องการเงินนะครับแต่เราไม่ได้สนใจเรื่องอัปเดตสินค้าการเงินเลยนะครับข่าวคราวเขาเป็นยังไงนะครับเงินเฟ้อเป็นยังไงนะครับตอนนี้มีการออมแบบไหนมีอะไรประกันสุขภาพอะไรใหม่ๆนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ตามนะครับผมเดี๋ยวนี้ลูกค้านะครับเยอะกว่าเราด้วยรู้เยอะกว่าเราด้วยซ้ำนะครับโอกาสที่เราจะช่วยเขาเก็บเงินสำเร็จนะครับผมมันก็จะยากขึ้นนะครับผมรวมทั้งการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับก็เป็นข้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการพัฒนาตัวเองนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการ ฟังซูมอะไรต่างๆนานานะครับแนะนำเลยครับผมข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เป็นข้อนึงที่ทำให้เราอยู่รอดนะครับหรือว่าอยู่ได้ดีนะครับในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมถ้าดูที่คลิปนี้นะครับยังสงสัยยังไงนะครับก็แนะนำให้ไปดูในเว็บไซต์ผมได้แล้วกันนะครับผมตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ฝากไว้ในเรื่องของในกลุ่ม LINE ทีนึงแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสร้างโอกาสให้คนอื่นด้วยนะครับสวัสดีครับ